จากกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าก็คือ บ้านหนองบัวร่องรู้จักบ่ครับ
แม่ใหญ่อั่นแม่ใหญ่อั่นหยังก็
อ่า อ่า อ่าบ้านหนองบัวร่องนะครับอ่าแต่ว่าแต่ว่าตั้งแต่ผมทำงานมาสาม
บ่น่ะ บ่ร้อง ผู้น้อยๆ
ผมทำงานมาสี่ปีดิสี่ปีดิผมเคยทำหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลชนะเลิศตัวนี้มาแล้วสองครั้ง
ผู้เพิ่นเฮ็ดบักม่วงนอกฤดูได้พุ่นเด้อค่ะ
นะครับ อ่าผมเฮ็ดผมผมรับรางวัลชนะเลิศนะครับอ่าได้รับโล่พระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพนะครับ แล้วก็มาทำมาได้ครั้งที่สองตอนปีหกหนึ่งนะครับอ่า เขาเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงปีหกสิบนะครับประกวดปีหกหนึ่งไม่ได้แล้วก็มาประกวดอีกทีปีหกสองแล้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ จะได้ไม่ มันจะมีอยู่ทั้งหมดอย่างที่ผมบอกสี่ด้านยี่สิบสามตัวชี้วัดนะครับเกณฑ์ของมหาดไทยนะครับมท นะครับอันนี้ไม่ได้คิดมาลอยๆนะครับเพราะแม่นว่าผมคิดเอาเองเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเป็นคนคิดเกณฑ์นี้ขึ้นมานะครับจัดระดับอยู่สามระดับนะครับพออยู่พอกินอยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ด้านจิตใจและสังคมสอบถามว่ามีความสามัคคีความร่วมมือของคนในหมู่บ้านหรือเปล่านะครับเช่น มีการจัดเวทีประชาคมอย่างน้อยปีละสิบสองครั้งมีบอ มีอยู่เนาะคนในหมู่บ้านนะครับมีความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆอันนี้มีบอ ข้อที่สาม คนในครัวเรือนอย่างน้อยหนึ่งคนเป็นสมาชิกกลุ่มหรือองค์กรในหมู่บ้านเป็นบอ อ่าถ้าเป็นอย่างนี้ข้อนี้ก็ผ่านนะครับข้อที่หนึ่งผ่านนะครับ ข้อที่หนึ่งผ่านข้อที่สองหมู่บ้านมีกฎเกณฑ์ข้อปฏิบัติของหมู่บ้านหรือไม่มีบอ มีระเบียบบอระเบียบหมู่บ้าน อ่ากฎเหล็กหมู่บ้านมีบอ มีอยู่ไสครับ อ่า อ่าหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเขาจะต้องมีกฎระเบียบหมู่บ้านกฎเหล็กของหมู่บ้านนะครับกฎเหล็กของหมู่บ้านนะครับเช่นข้อหนึ่งอ่า ห้ามส่งเสียงดังห้ามทะเลาะวิวาทเนี่ยก็ว่ากันไปอ่าถ้าเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินก็จะใช้กฎเหล็กของกองทุนแม่ของแผ่นดินก็คือหลักอปริหานิยธรรมแม่นบ่ครับของเฮามีบ่ กฎเหล็กหมู่บ้าน อ่ากฎเหล็กระเบียบหมู่บ้านมีบ่ ถ้ายังไม่มีแปลว่าข้อนี้เราก็ต้องมาประชาคมเพื่อทำกฎของหมู่บ้านกฎระเบียบนะครับเฮ็ดระเบียบของหมู่บ้านคืออย่างบ้านอื่นบ่ครับติดติดป้ายไว้นิ้วไว้เลยนะครับอ่าขาดระเบียบนะครับนี่ขาดกฎ อ่าเห็นบ่ครับข้อนี้แปลว่าบ้านเราขาดกฎระเบียบก็ต้องมาประชาคมกันกฎระเบียบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจะขอก็ว่านไปเฮ็ดมาแล้วก็ติดป้ายไว้นิ้วไว้ไว้ตรงที่ทำการผู้ใหญ่บ้านก็ดีหรือศาลาประชาคมก็ดีให้ทุกคนที่รู้อ๋อนี่คือกฎระเบียบของหมู่บ้านเห็นบ่ครับ อ่ะ ก็ ตัวนี้ก็คือเป็นเกณฑ์อย่างน้อยให้เราได้รู้ว่าต้องปรับปรุงพัฒนาหมู่บ้านยังไงนะครับ เออเพราะว่าเอาก็ต้องอันนี้อันนี้เป็นระเบียบด้วยก็ต้องเป็นข้อตกลงของคนในหมู่บ้านเห็นไหมครับอ่าเป็นข้อตกลง เป็นสัญญาเป็นสัญญากันให้คนหมู่บ้านอ่าถ้าลูกหลานผู้ใดรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังแปลว่าพ่อแม่นี่ ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบเป็นไหมครับ อันนี้ก็ต้องทำอยู่ในระเบียบของหมู่บ้านนะครับ ต่อมาครับ หมู่บ้านมีกองทุนในรูปแบบสวัสดิการแก่สมาชิก มีบอ มีกองทุนนี่อย่างแน่หมู่บ้านเนี่ย อ่า อ่ามีหนึ่งออมทรัพย์ ครับ มีกองทุนหมู่บ้าน อ่ามีฌาปนกิจศพบอ โอเคครับ ข้อที่สามผ่านนะครับ ข้อที่สามผ่าน นะครับ ต่อมาครับข้อที่สี่นะครับ เป็นหมู่บ้านที่ยึดในหลักการของประชาธิปไตยนะครับ ยึดหลักการในประชาธิปไตย ถามว่าข้อที่หนึ่งในการเลือกตั้งสจครั้งล่าสุด นับเอาเฉพาะประชาชนประชากรที่อยู่จริง คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่อยู่จริงนะครับ ซุ่มที่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพบ่เอา เอาเฉพาะคนที่อยู่จริง ไปเลือกตั้งถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ ถึงอยู่เนาะอ่ะการประชาคมในแต่ละครั้งในแต่ละเดือนนี่มีคนเข้าร่วมถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับ ถึงนะครับอ่ะข้อที่สี่นะครับอ่ะผ่านนะครับ ข้อที่สี่ผ่าน อ่ะต่อมาข้อที่ห้านะครับ เป็นหมู่บ้านที่มีคุณธรรมและจริยธรรมนะครับ เขาวัดเขาว่าปีนึงนี่ฮอดปีละสี่เทื่อหาเทื่อบ่ <laughs> แม่นบ่ คนในหมู่บ้านปฏิบัติตามประเพณีวัฒนธรรมไทยหรือไม่ปฏิบัติอยู่เนาะปฏิบัติบ่ มีกิจกรรมประกาศเกียรติคุณอ่าอ่ามีมีกิจกรรมประกาศเกียรติคุณให้กับคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นแบบอย่างในหมู่บ้านนี่บ่ อ่ามีการประกาศยกย่องชมเชยเราประกาศยกย่องชมเชยผู้ใดทำดีในหมู่บ้านประกาศบักอโลขึ้นจังหน่อยโอ้ไม่ใช่นี่เฮ็ดดีให้เออ เออบ้านไม่นี่เฮ็ดดีให้บ้านไม่ใช่นั่นเฮ็ดดีให้ออกมากวาดบ้านก็ยังแปลนสะอาดอ่าเป็นบุคคลตัวอย่างของบ้านมีประกาศชมเชยหรือเปล่า มีอยู่เนาะอ่ามีการแบ่งปันช่วยเหลือกันบ่ แบ่งอยู่เนาะ อ่ะข้อ ข้อที่ห้าผ่านนะครับ
แบบนี้กินไม่ขายกันเป็นว่า
เอาข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกมีอยู่หกข้อนะครับ ต้องผ่านอย่างน้อยสามข้อนะครับ ข้อที่หกนะครับ ต้องผ่านอย่างน้อยสามข้อ และต้องผ่านข้อหนึ่งและข้อสองนะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นหมู่บ้านที่ปลอดยาเสพติดในรอบปีที่ผ่านมาร้อยละร้อย ก็คือไม่มีการจับกุมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแมนบอมีบอ
ยาเสพติดดอก
อ่า อ่าข้อหนึ่งผ่านนะครับ ข้อที่สอง มีกิจกรรมลดละเลิกอบายมุขอย่างน้อยหนึ่งกิจกรรมมีบองดเหล้าเขาพรรษาจังสิรณรงค์มีบองานบุญปลอดเหล้า งานบุญปลอดเหล้างานศพปลอดเหล้าแม่นบอ ปลอดเหล้า อ่า ข้อที่สามข้อที่สามคนในหมู่บ้านไม่ติดสุราร้อยละร้อย ผ่านบ่ บ่ติดมันบ่แต่ว่าขาดบ่ได้
ว่า
ร้อยหนึ่งสิมีอยู่เกินคนนะคะบ่พอคน
เออบ่พอคน
พวกพวกที่ติดพวก
อ้าว อ้าวข้อนี้ครับ คนในหมู่บ้านไม่ติดการพนันร้อยละร้อยติดบ่ บ่มีเนาะถ้าอย่างนั้นข้อที่หกก็ผ่านนะครับ ข้อที่หกผ่าน
การโดดบ้านนี้บ่กินเหล้ากินยาดอกยา
ข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเขาถามว่า ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดถามว่านะครับ มีความเชื่อมั่นและก็ยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดกิจกรรมเรียนรู้แบบเมื่อที่ผมท่าเฮ็ดอยู่มือนั้น มีบอมือนั้นท่าเฮ็ดเป็นปียางเหรอเนี่ยหายางมือไม่หายางหาตืมให้มันได้อีกอย่างหนึงมันหอดหกมือนั้นมาเฮ็ดน้ำยาล้างจานหนึ่งเฮ็ดปุ๋ยหนึ่งเฮ็ดน้ำหมักหนึ่งเฮ็ดแซนด์วิชป่าหนึ่งอมฟางหนึ่ง หาเพิ่มอีกอันหนึ่งให้มันข้อหกดูมีบอ อ๋อมีกลุ่มอาชีพเนาะกลุ่มเอียงขนมมันบ่ครับ ข้อที่เจ็ดผ่านนะครับ มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหกอย่างของเขาไล่มาแล้ว น่าจะเกินนะครับ ข้อที่แปดเนี่ยนะครับ ผมว่าพวกผ่านนะครับก่อนเนี่ย คนในหมู่บ้านอย่างน้อยร้อยละห้าสิบนะครับ ถ้าร้อยหนึ่งก็ต้องเฮ็ดห้าสิบมีการทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายเฮ็ดบ่ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าข้อที่แปดไม่ผ่านนะครับอ่าบัญชีครัวเรือน
ใจแล้วก็ตาเนี่ย เอาร้อยหนึ่งห้าสิบคน ลงไปอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้เดี๋ยว
ลงไปอยู่ผู้เดียวก็ได้ดิ อ้าว
บ่ได้แก่มัน
ข้อข้อที่เก้าผ่านบ่มีกิจกรรมลดรายจ่ายสร้างรายได้อันนี้มีบ่เหมือนทุกคนมานั่งอยู่
อยู่
มีเนาะ ข้อที่เก้า
ขานี้ก็ยังนี่ส้มตันหรอ แม่เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวติดไปไหนแล้ว พอจะตัด
บ่มีบ่มีเงินยังบ่
ตัด ไปไปตัดอีกแล้วโอ้ยยอมยอม
เลขอันนี้ก็ลดลงคือว่าอยู่
ตัด
มันลดหลายอยู่พอมันมีเงินเข้ามา ค่าโควิด
ไปไปตัดสิดีนะประกาศตัด
ข้อที่สิบ มีการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาอาชีพในหมู่บ้านมีกลุ่มมีอย่างแน่บ้านเฮ้าเนี่ย
หนึ่ง
มีมีหลายกลุ่มอยู่เด้กลุ่มเลี้ยงวัว
กลุ่มเลี้ยงงัว
ขนม
กลุ่มขนม
ปลูกผัก
กลุ่มยังอีกครับกลุ่มเลี้ยงงัวปลูกผักเขาบอกว่าให้ได้อย่างน้อยอ่านี่บอกว่าอย่างน้อยหนึ่งกลุ่มแต่ว่าอยากให้ไล่มันเหมือนว่ามีมีจะกลุ่ม ข้อข้อนี้ข้อนี้เสพานอยู่
ทอผ้าไหมเด้ กลุ่มทอผ้าหมู่นั้นแม่นบ่
กลุ่มท่อพาเนาะ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับเขาบอกว่ามีกิจกรรมการออมที่หลากหลายอย่างน้อยๆในหมู่บ้านจะต้องมีกลุ่มการออมอย่างน้อยสามกลุ่มนะครับ มีอย่างแน่
ผ่านอยู่ค่ะผ่านอยู่ค่ะมีมีกลุ่มออมทรัพย์ในหมู่บ้านนี่มี
ครับ
สามกลุ่มสี่กลุ่มเงินล้านแล้วก็กลุ่มออมทรัพย์ระดับตำบลนี่ค่ะ
สามกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่ม อ๋อมีชาปนกิจศพอีกนะครับ
มีฌาปนกิจหลายอย่างค่ะ
ออมทรัพย์อัน
ข้อสิบเอ็ดผ่านนะครับ
สิบบาทยี่สิบสามสิบเรื่องนี้ยังถือว่าฟัง
ข้อสิบสองนะครับมีการนะครับดำเนินการในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชนถามว่าวิสาหกิจชุมชนคืออะไรคือการดำเนินการของกลุ่มนี่แหละครับที่มุ่งหวังผลประโยชน์ให้กับหมู่บ้านนะครับไม่หวังผลกำไรมากนะครับหวังผลกำไรเพื่อ เอามาเลี้ยงตัวเองแต่ไม่ได้หวังผลกำไรคือยังพ่อค้าแม่ค้านะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับเช่นหลายๆหมู่บ้านเขาทำวิสาหกิจชุมชนเช่นกลุ่ม เฮ็ดโรงน้ำนั่นบ่ครับกองทุนหมู่บ้านมีเงินมาสองแสนสามแสนกับเฮ็ดโรงน้ำ ให้ขวดขายคนในหมู่บ้านหรือบางบ้านเฮ็ดโรงสีบางบ้านเฮ็ดร้านค้าชุมชนบางบ้านไปเฮ็ดน้ำประปาหมู่บ้าน บ้านเฮามีการดำเนินการจังซี่บ่มีวิสาหกิจชุมชนหรือเปล่าครับ ในลักษณะของวิสาหกิจชุมชน ยังไม่มีเนาะ แปลว่ายังขาดการดำเนินการด้านวิสาหกิจชุมชนนะครับ การดำเนินการกลุ่มเพื่อหมู่บ้านอ้าวต้องบอกอย่างนี้หากบางคนว่าวิสาหกิจชุมชนบ่เข้าใจเนาะต้องว่าการรวมกลุ่มพัฒเพื่อการรวมกลุ่มอาชีพนะครับกลุ่มเพื่อพัฒนาหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านนะครับเช่นโรงสีอ่าโรงสีชุมชนหาบางคนก็เฮ็ดกลุ่มปุ๋ยจังซี่อ่ากลุ่มปุ๋ยเป็นบ่ครับอ่า กลุ่มปุ๋ยครับ ต่อมาครับข้อที่สิบสามนะครับมาเคิงทางเด้ มีข้อมูลชุมชนมีบ่ มีข้อมูลชุมชนบ่มีการรวบรวมไหมบ่ว่าประชากรในหมู่บ้านชายเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่นะครับมีใครเป็นปราชญ์ชุมชนด้านไหนบ้างเออถ้าทำนะครับถ้าทำแผนชุมชนข้อนี้จะผ่าน
มีค่ะมี
ได้เห็นไปครับแผนชุมชน
เฮ็ดแล้วค่ะ
เห็นแล้วเนาะเออถ้าเห็นแผนชุมชนข้อนี้ก็จะให้ผ่านนะครับข้อสิบสามนะครับเพราะว่าถ้าทำแผนชุมชนก็จะ อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้าประมาณกลางเดือน เดี๋ยวจะได้ทำกรชสองคนะครับกรชสองคในเรื่องของ อ่าข้อมูลหมู่บ้านนะครับ เป็นข้อมูลหมู่บ้านจากระดับการพัฒนาของหมู่บ้าน ก็ จะต้องมาไล่เบิงนะครับกชสองคปีนี้เห็นบอกว่าให้ทำผ่านแอปพลิเคชันไม่ได้เก็บผ่านเน็ตนะครับ ก็ต้องมาเบิงประชากรในหมู่บ้านเป็นชายเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่การศึกษาเท่าไหร่มีรถมอไซค์จะขั้นรถยนต์จะขั้นมีงัวจักโตมีรถแทรกเตอร์จะขั้นถนนในหมู่บ้านเป็นคอนกรีตเท่าไหร่มีทางไปหน้าเป็นลูกรังเท่าไหร่จากหมู่บ้านไปฮอดอำเภอสะดวกบ่นะครับ ก็ข้อมูลจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าข้อมูลค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ตอนนี้สามารถใช้เป็นข้อมูลในการ ประมวลผลของหมู่บ้านได้ เป็นข้อมูลของหมู่บ้านได้สำหรับหมู่บ้านว่าผู้ใดอยากรู้ว่าหมู่บ้านเรามีอะไรบ้างนะครับกชสองคค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่สิบสี่ก็น่าจะผ่านนะครับ เพราะว่ามีการทำแผนชุมชนนะครับ สิบสี่ผ่านนะครับ ข้อที่สิบห้ามีการค้นหาและใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมีบอ มีสินค้าโอท็อปบอ มีบอ มีทอผ้าบอ ปลูกมอนเลี้ยงไหมมีบออยู่นี่หรือว่ามีแต่ไม่ไหมสวยเห็ดผู้เดียว
นี่เลยสวยกับเสาเฮ็ดหรอเมีย
อ่ะข้อที่ผ่านนะครับ
เฮ็ดโคกน้องน้าแล้วก็เสาตัว โคกน้องน้ามาเฮ็ดเราก็สิเฮ็ดได้ไปเลี้ยงน้องที่นี่
เออเฮ็ดโคกของหน้าเมื่อยแม่นบอ
แม่น
เออบัดนี้เห็นตุ้มผมเห็นตุ้มหนึ่งมาจมกับผมเลยว่าเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดสามไร เขาเจ้าเฮงว่าเฮงเมื่อยครับ เออสามไรเพราะผมว่าสามไรผมว่ามันเกินเกินแห้งคนสองคนเฮ็ดนะครับ
แม่นมันน่ะ
ไรเดียวไรเดียวกำลังพอดีเป็นบ่เฮ็ดเฮ็ดให้มันงามเป็นไรเดียว
โอ้แต่ปานนี้ยังบ่อยู่ เป็นหลายอย่างบ่ที่อันโคกน้องน้าต่างหากที่ของต่างหาก
ข้อที่สิบหกมีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ในชุมชนบ้านเขามีศูนย์เรียนรู้ในชุมชนไป มีไป ศูนย์เรียนรู้ในชุมชนเนี่ยมีบ่
มีเอามาทันทีแล้วค่ะต่อไปสิมีแล้วค่ะ
เออ บ่มีจังไหนตั้งให้แล้วแม่ศูนย์หนึ่งแม่ ศูนย์เรียนรู้เออศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาก็ตั้งให้แล้วแม่บอกหนึ่งนี่
โอ้แม่นละ
ลืมลืมลืมนั่นเกี่ยวยังใส่กัน
เสียเงิน เสียเงินให้บักหลายจักหน่อยสิเอาเงินให้เราอีกเจ็ดพันเด้เดี๋ยวกลางเดือนนี่เจ็ดพันอ่ะให้เราไปซื้อ
โอ้ยเราให้เราให้ไปซื้อมาเต็มเบิดเลย
ป่าซื้อต้นไม้มาปลูกอีก เออเห็นว่าตั้งให้คักๆแต่ยังบ่รู้อยู่ว่าตั้งให้เราศูนย์เรียนรู้เออ
ลืม
ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาเห็นว่าตั้งไว้แล้วอีกศูนย์หนึ่งได้ของบ้านเฮานะครับดังนั้นหมองที่สองตั้งยังครับศูนย์เรียนรู้การทำขนมเป็นมั้งครับผู้ใดอยากรู้การเฮ็ดขนมก็มาเบิ่งอยู่นี่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มออมทรัพย์ผู้ใดอยากเบิ่งกลุ่มออมทรัพย์ให้มาเบิ่งนะครับบางบ้านกลุ่มออมทรัพย์ใหญ่ๆนี่คนมาเบิ่งอย่างบ้านหนึ่งที่ผมเคยเฮ็ดงานนี่มีเงินอยู่ประมาณสี่ล้านครับกลุ่มออมทรัพย์ พญายพญายพจน์เนาะเราเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เราเป็นประธานกลุ่มเนาะผู้ไหนฮอดมือที่หายเราประกาศขึ้นบักกะโหลเลยไล่ซื้อเลยผู้นั้นเห็นต้องออกต้องเอาเงินมาจ่ายผู้นี้ต้องเอาเงินมาจ่ายเราเราสิเอิ้นเอิ้นเอิ้นเอาเงินมาจ่ายไอ้เงินเงินอ่าเงินสัจจะนะครับ
เอ
แต่ว่าเจ้ากระบวนการเพิ่นเฮ็ดดีครับเพิ่นเพิ่นจะมีทั้งสัจจะสะสมธรรมดาสัจจะสะสมพิเศษปล่อยกู้มีปล่อยปล่อยกู้ฉุกเฉินก็มีเด้ปล่อยกู้สามเดือนหกเดือนปีหนึ่งสองปีจังซี่เป็นระบบ
หมู่บ้านใหญ่ติคือได้ฮอดสี่ล้าน
บ้าน
เก็บหลาย
เอ่อเขาเขาเฮ็ดมาแล้วยี่สิบปีครับยี่สิบสามสิบปีครับกลุ่มออมทรัพย์เขา
เพิ่นเก็บหลาย จังบ้านเขาเนี่ยขาวนี่ก็คนละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นก็มีแหมป๊าดเพิ่นก็ออมคักออมแน่
เขาเขาเขาฝากไว้โดนครับ คือหลักการของกลุ่มออมทรัพย์คือ เอาเงินมาฝากแล้วเขาไม่ให้เขาไม่ให้ถอนนะครับ ถ้าคุณจะถอนเงินออกคือคุณออกจากกลุ่มไปเลยนะครับ คุณออกจากกลุ่มไปเลย แต่ถ้าคุณจะถอนนะครับ ถ้าคุณคือว่าเจ้าฝากเงินหอแสนหนึ่งมันบ่ครับ เจ้าอยากยืมแปดหมื่นเจ้าบ่ต้องไปหาคนมาค้ำเจ้าก็ยืม เจ้าก็ยืมแปดหมื่นเจ้าไปโลดเขาจังยืมเงินเจ้าของมาเสียดอกจังซี่นะครับอืม
เออนั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เพิ่นได้หลายคัก หมู่บ้านน้อยๆเด้หั้นบ่
อืมแต่บ้านเขามีอยู่ประมาณสองร้อยหลังคาเรือนครับสองร้อยหลังคาเรือนเป็นสมาชิกทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากเขาฝากมาเป็นมันยี่สิบปีแล้วครับ ฝากมาบัดนี้ เห็นว่าล่าสุดนี่ผู้ใดที่ออกรถมอไซค์บ่ต้องไปออกทั้งผู้นั้นมาออกอยู่มาออกกับกลุ่มออมทรัพย์นะครับเออออกมอไซค์ออกทีวีพวกนี้ไปเบิ้งที่เอาร้านใดเขาจะเอาเขาที่ไปซื้อสดให้แต่มาผ่อนเอาอยู่นี่นะครับ มาผ่อนตัวตัวมอไซค์คันละคันละอ่าเจ็ดหมื่นบ่ครับมอไซค์คันละเจ็ดหมื่นเบิ้งแล้วเครดิตดีผ่านจังซี่เขาก็จะเอาเงินเจ็ดหมื่นนี่ไปซื้อสดให้แต่ว่าเจ้ามาจ่ายเป็นดอกกับทางนี้นะมาจ่ายดอกทั้งที่บ่ต้องไปจ่ายดอกอะไรทั้งพูด
บ่ต้องไปจ่ายอยู่ร้านค้าเขา
ครับ อันนั้นก็เป็นของเขานะครับ อนาคตเราอาจจะปรับปรุงให้ได้อย่างนั้นนะครับ ต่อมาครับ มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับหมู่บ้าน ขอที่กนาจะพาเนอะเพราะว่าสักเดือนที่แล้วพาเฮ็ดแล้ว ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมหมู่บ้านบ่ว่าการเฮ็ดอหย่างบ่น้ำยาล้างจานเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดน้ำหมักมันบ่ครับ เป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมง่ายๆที่ใช้ในด้านการเกษตรภายในหมู่บ้านนะครับหกผ่านนะครับศูนย์เรียนรู้สิบเจ็ดผ่านสิบแปดมีการสร้างภาคีเครือข่ายในการพัฒนาหมู่บ้านหรือเปล่าภาคีเครือข่ายอย่างครับบ่แม่นว่าบ้านเฮานี่เฮ็ดหยังเฮ็ดผู้เดียวบ่ครับ เราก็ต้องมีภาคีเครือข่ายในการพัฒนาหมู่บ้าน เช่น เครือข่ายสตรีแม่นบ่ครับ เครือข่ายสตรีอ่าเครือข่ายเศรษฐกิจพอเพียง เครือข่ายกองทุนแม่ผู้อย่างการทำงานในเครือข่ายจะทำงานให้เราได้ดีขึ้น มีเครือข่ายอย่างในบ้านเฮา
มีเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์
เครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เนาะอ่า
เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง มีสตรีนะครับ อบรมสตรีบางบางอยู่อบตวันที่ผู้ใดได้ไปอบรมนะครับ ได้ไปบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยกมือยกมือขึ้นแน่
ผู้ใดได้ไปเนี่ยเออได้ทายางต้องยางยังไหนทายาง
สวัสดีค่ะลูกกันไหนแล้ว
เออ
ทายางตอนเช้าคือตอนเที่ยงค่ะคนมีสองทามัน
เออ เอามีสองทาพร้อมบ่
ว่าตอนเช้าเรียบร้อยอยู่แต่ว่าตอนเที่ยง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสอนเพิ่นเพิ่นสอนเวลาไปไปกินค็อกเทลอ่าปาร์ตี้ค็อกเทลว่าปาร์ตี้เออ
บ่ค่ะบ่บ่ได้ฮอดพุ่นค่ะ
บ่ได้ฮอดพูดเนาะเออถ้าถ้าผมถ้าผมอยู่โดน ผมติดงานผมผมจะสอนพร้อมเวลาไป ไปงานที่จังซุ่มไฮโซเขาไปเนี่ยว่าครับปาร์ตี้ค็อกเทลตัวไปจับมากว่าแม่นมาจับกินที่นี้จับก็ต้องถือเบิ้งซ้ายเบิ้งขวาจับแล้วก็กินจิบจักหน่อยแล้วก็จักว่างเด้กระดาษทิชชู่ไม่ถือเด้กระดาษทิชชู่ต้องว่างที่นี่เด้จิบแล้วก็ดึงเอากระดาษทิชชู่มาจังปิดปากจักหน่อยเอาเอาว่างไปหมองเก่าแล้วก็ย่างจังซี่ได้ย่างย่ำย่างก็ต้องย่างที่ถือปาร์ตี้ค็อกเทลนะครับ เป็นได้ยากบ่เป็นได้กินยากบ่
จะสิบกาแฟไว้
เออ อ่ะก็ ก็ ก็คือไปงานสังสรรค์ทั่วไปล่ะไปงานสังสรรค์บัดนี้บัดนี้อาหารนี่มันจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เห็นไหมครับ
เจ้าคือบ่เอาเอื้อยข่อย
เออดินเนอร์ดินเนอร์
เออ บอแมนครับถ้าดินเนอร์อีกแบบนึงครับ
เอ้ดินเนอร์ให้แบบได้กัน
เออ ถ้าถ้าดินเนอร์นี่ก็คือไปนั่งกินมันจะมีอาหารเป็นเซต เซตหนึ่งอาจจะมีสี่อย่างหรือห้าอย่างเซตหนึ่งสี่อย่างห้าอย่างแล้วเขาเขาจะว่างซ้อนส้อมไว้ว่างแก้วไว้คุณก็ต้องมีหน้าที่กินแล้วก็หยิบช้อนส้อมให้ถูกด้วย
ดินเนอร์
แมนครับสู้ว่าอาหารอาหารอ่ะไปไปดินเนอร์นะครับมีอาหารอยู่หาเซตนะครับเซตแรกมานี่คุณจะต้องหยิบช้อนสำหรับเซตเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาจะว่างไว้เซตต่างกันเลยคุณจะต้องหยิบช้อนอ่าถ้าถ้าถ้าคนทั่วไปที่บ่รู้ว่า
บ่รู้เนาะ
คือหยิบอะไรก็หยิบแต่ถ้าคนทั่วไปจะรู้คือหยิบช้อนจากอ่าด้านนอกเข้ามาด้านในถ้าเป็นซุปซุปซุปนี่ช้อนซุปจะวางตรงตรงด้านหน้าอ่าอันนี้เป็นซุปเป็นมาครับตัวนี้ตัวใหญ่นี่ก็หยิบเข้ามาหยิบเข้ามามาถ้าเป็นซุปหยิบด้านหน้าพอถึงเซตสุดท้ายมันจะมันจะอยู่ข้างในพอดี นะครับถ้าไปกินพวกอาหารฝรั่งแล้วก็อันแล้วก็อันอันที่เขาเอาผ้ามาผูกข้ออันนี้บ่แมนเด้อ
มัก มักอันใดก็อยู่แม่ม
อันนี้ผ่านบ่เห็นเห็นเห็นคือจังในหนังแล้วเขามาผ่ามาผูกข้ออันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เขาทำผิดนะครับคือผ้าที่เขาให้มาวางที่ที่หน้าตักนะครับ
ฝน
เพราะว่าอย่างกันเปื้อนนะครับเขาวางให้เป็นผ้ากันเปื้อนแล้วก็เวลากินข้าวแล้วมันเลอะปากก็หยิบเอามามาเช็ดปากบ่แมนเอามาแล้วมาผูกใส่ข้อ อันนี้ผิดนะครับอันนี้ผิดถ้าผู้ใดไปมีโอกาสได้ไปนะครับมีโอกาสได้ไป
ไปแต่ดินเนอร์แล้วนะ
อันนี้ยิบก้อนถือว่าดีดินเนอร์ดิ
โอ้ก็ยังพอบ่รู้เลย แต่จับกินแล้วเนาะมันมีขั้นตอนหนึ่งสองสาม
ไม้ไม้สวยออกงานดูเอาเด้อฝึกเด้อ
ต่อมาครับข้อที่สิบเก้านะครับ ข้อที่สิบเก้าอ่ามีการปฏิบัติการนะครับตามหลักการของการพึ่งพาตนเองนะครับข้อนี้ถามง่ายๆนะครับ เมื่อมีปัญหาภายในหมู่บ้านสามารถแก้ปัญหาโดยคนในหมู่บ้านได้หรือเปล่า แก้ได้บ่
ได้ค่ะ
เออ เมียง่วเมียนี่ไปกินเขาเมียนั่น
แก้ได้
แก้ได้บ่เอาแก้ได้ดังๆได้ไหมล่ะ
ได้
ได้นะครับ อ่ะต่อมาข้อที่ยี่สิบนะครับมีจิตสำนึกของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมข้อนี้ผมให้พลาดอยู่หรอกเพราะว่าผมได้ไปปลูกต้นไม้น้ำอยู่ เออ ตายตายซ้ำไม่พูดหรอกต้นไม้ผมปลูกเนี่ย
โอ้บ่ตายดอก
เหี่ยวเหี่ยวแน่แต่ต้องไรล่ะค่ะก็รอให้เบิดฝนก่อนให้มัน
จะ
มันน้ำหลายโพดมันน้ำ
เอ่อ ตอนปลูกเนาะผมตอนมันแม่เนาะผมผมก็ไปปลูกกับท่านนายอำเภอเนาะปลูกอยู่บ้านพันกว่าต้นอยู่ตรงอ่าหนองหนองละเลิกเก้ง อ่าสิ่งที่นายอำเภอเขาฝากว่าปลูกนะปลูกได้ครับ แต่ว่าปลูกยังไงจะให้มันอยู่ได้ล่ะครับ นี่แหละปลูกนี่มันปลูกได้เหมือนนะครับ แต่ว่าทำยังไงจะทำให้มันบ่ตายเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันรักษานะครับ ผู้ใดปลูกต้นไหนก็ต้องไปเบิ้งไว้พร้อมเออ
อืมพญายสาคอยปลูกตะเคียนทองเด้อน่ะหาหกต้นพุ่นน่ะมื้อนั้น
เออ สิบ่ได้มาขอเลขบ่ครับ
ตะเคียนทองมาอย่างดีพุ่นเด้อสิไป
ต่อมาครับใกล้จบแล้วข้อที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ฝากไปเบิ่งเลยเด้อ
ข้อที่ยี่สิบเอ็ดมีการตั้งกลุ่มด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีการตั้งกลุ่มบ่มีคณะกรรมการด้านอ่าด้านนี้บ่คณะมีคณะกรรมการในการตั้งกลุ่มด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะครับนี่บ่
ก็เอาคณะกรรมการหมู่บ้าน
คณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย
เออ เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านเนาะ
โอนเฮ็ดจั่งใด
โอเคข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ ข้อยี่สิบสองอ่าใกล้เสร็จแล้วครับในเรื่องของตัวการประเมินนะครับการประเมินหมู่บ้านนะครับ มีการใช้พลังงานทดแทนที่สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมเช่นนะครับเช่นหนึ่งมีการใส่โซลาร์เซลล์นะครับมีการใช้ไบโอดีเซลไบโอดีเซลคือน้ำมันจากพืชนี่แหละครับพลังงานทดแทนมีบอบ้านเฮา
มีแต่ใส่โซลาร์เซลล์ค่ะ
นั่งเอาง่ายๆนั่งอยู่นี่มีผู้มีผู้ใดใส่โซลาร์เซลล์เกินเครื่องนะมีบออ่าตามหลักเขาบอกว่าการใช้พลังงานทดแทนนะครับจะต้องมีอย่างน้อยนะครับร้อยละห้าสิบถ้านั่งอยู่นี่ร้อยคนจะต้องมีคนที่ใช้พลังงานทดแทนอย่างน้อยห้าสิบคนนะครับห้าสิบคนข้อนี้ก็ไม่ผ่านนะครับเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับ
เอาอยู่เฮียนก็ได้แผงโซล่าร์ยัน
อ่ะ
อ้อมบ้านเราสิได้
ข้อที่ยี่สิบสามครับข้อสุดท้ายมีการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับมีการสร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายในหมู่บ้านเช่นนะครับอ่าการทำหมู่บ้านท่องเที่ยวการทำหมู่บ้านเชิงเกษตรอ่าการทำปุ๋ยหมักการทำน้ำส้มความไม้นะครับการแปรรูปอาหารหรือการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากการเกษตรมีบ่บ้านเฮาเออมีมีน้ำส้มควันไม้เห็นบ่เออปุ๋ยกับผ้าเฮ็ดแต่ได้ปุ๋ยหมักสอนแล้วแต่ว่าได้เฮ็ดอีกบ่บ่รู้
คือว่ามันได้
อ่า
มีกล้วยกับหยัง
ได้ผลอยู่แซนด์วิชป่าอย่างนึงเนาะดังนั้นข้อยี่สิบสามผมจะให้ผ่านนะครับ
บ่หน่อกล้วยแหมกล้วยหมูหมักมีเด้อล่ะ
อ่า ไม่ผ่านหนึ่งสองสามสี่นะครับเราผ่านทั้งหมดสิบเก้านะครับ
แต่ว่าอันอันคอนั่นเป็นแต่เฮ็ดได้อยู่เด้เนาะสองหนึ่งสองอันบัญชีครัวเรือนแหม
เฮ็ดได้อยู่ซุข้อยเฮ็ดกับ ธ ก สมาหลายแล้วซุข้อยหยุดบ่ได้จักเทื่อ หัวหน้าหลายตักมาเลยเฮ็ด
เอาเขียนเอาเขียนรายจ่ายนำตัวมันค่อยสิรู้ว่าจ่ายหยังแหน่
ชาวประมงก็ให้เฮ็ดก็บ่ได้คือเก่า
ครับ ดังนั้นนะครับเราผ่านทั้งหมด สิบเก้า จาก ยี่สิบสาม ข้อนะครับ จัดอยู่ในระดับว่าพออยู่พอกินนะครับเอาตบมือสวดๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจัดอยู่ในระดับพออยู่พอกินนี่แหละครับ พออยู่พอกิน ก็ตัวชี้วัดที่เราสามารถที่จะทำได้แก้ได้เลยนะครับ ถ้า เราเราเนี่ยครับก็คือข้อข้อที่สองเนี่ยข้อที่สองนะครับ
สองได้อยู่
ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองนี่สามารถแก้ไขได้ได้อย่างทันทีเลยนะครับ
ไปเห็น
ก็บัญชีครัวเรือนก็ค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำส่วนพลังงานทดแทนก็ค่อยๆทำนะครับ
เขาขายสองมือกัน
ค่อยๆทำ แต่ตัวนี้เราทำได้นะครับทำได้นะครับ
สาธิตคิดวิทยาสาธารณ
วิสาหกิจชุมชนก็ค่อยๆทำเผื่อมีงบประมาณอะไรมาเขาอาจอยากเห็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปุ๋ยก็ได้กลุ่มปุ๋ยซื้อปุ๋ยอินทรีย์นะครับมาเหมือนบอกครับ ปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ เกิดเกิดมีเงินงบประมาณมาซื้อปุ๋ยอัดเม็ดมามาจำหน่ายให้กับคนภายในหมู่บ้านในราคา อาจจะต้นทุนไว้ก็ในในราคาเท่าเท่ากับท้องตลาดเพียงแค่ว่าเมื่อเกิดผลกำไรเกิดมากก็ปันผลปันผลคืนให้กับสมาชิกให้กับคนในหมู่บ้านนะครับ หรืออาจจะเฮ็ดอนาคตมีเงินมากเฮ็ดโล่งน้ำนะลงน้ำหรือลงน้ำเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ น้ำเข้มมันมาครับ
เช่นเลือดทั้งหมด
ก็ สี่ด้านยี่สามตัวที่วัดไปแล้วนะครับสี่ด้านยี่สามตัววัดไปแล้วคราวนี้เนี่ยข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปผมจะถามนะครับ ถามทุกคนนะครับ ถามทุกคน ข้อนี้จะไม่ใช่ผมเป็นคนวัดแล้ว เมื่อกี้ผมจะเป็นเมื่อกี้เป็นผมจะเป็นคนวัดว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ต่อไปนี้เป็นเรื่องของคนภายในหมู่บ้านแล้วว่า เราคิดว่าข้อนี้เราเป็นอย่างไรนะครับ เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับ ความสุขของคนในหมู่บ้าน ต้องวัดโดยคนในหมู่บ้านเองนะครับ
ซอยกันคิดแล้วจะนั่งอยู่ซื่อๆ ซอยกันคิด